สวัสดีจ้า ช่องเกษตรอินทรีย์ มื้อนี้สิพามาเบิ่งดอกม่วงเพิ่น เกษตรนำดอกไม้จ้ะ กำลังเป็นดอก ดกแฮง นี่จ้ะ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาเฮ็ดต้มปลากดเนาะจ้ะเนาะ ต้มปลากดใส่ใบบักขามอ่อน นี่บักขามอ่อน เฮาก็เก็บข้างฮั้วเฮานี่ล่ะ ไร้สารทุกอย่าง เนี่ย ใบบักขามใส่หม้อ นี่ แล้วก็มีไอ้ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็กระเทียมกับบักพริกจ้ะ เนี่ย เอาใส่หม้อนำกันหมดซุอย่าง บาดนี้ก็ต้มให้มันเดือดซะก่อน เฮาจั่งเอาปลากดใส่เนาะจ้ะเนาะ นี่ปลากด ของทุกอย่างเฮาซื้อ เฮาเก็บเอาข้างฮั้วเฮา ใบมะกรูด นี่จ้ะ นี่ล่ะ นี่ จ้ะ เดี๋ยวให้มันเดือดแล้ว ให้ใบมะขามมันออก ให้มันเปรี้ยวๆนิดนึง เฮาจั่งเอาอันปลาใส่ละบาดนี้ เฮาก็จั่งใส่เกลือ ใส่ชูรส ใส่น้ำปลาแดกแหมจ้ะ จ้ะ นี่จ้ะ มันเดือดแล้ว มันเปรี้ยวแล้ว ต้มใบบักขาม ต้มยำปลากด เฮาก็สิเอาลง รอไว้สักพักหนึ่งให้ปลามันสุกก่อน พอปลามันสุกแล้วบาดเฮาก็เอาผักใส่ เฮาก็ซิมเบิ่ง แล้วแต่รสชาติผู้ใดมัก เนี่ย ผักเฮาก็เฮ็ดไว้แล้ว นี่จ้ะ เนี่ยผัก แป๊บนึง กะว่ามันสุก ไปใส่ผักลงไป ก็ซิมเบิ่ง โอเคนะจ๊ะเนาะ ถ้าถูกใจก็กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ให้แหน่เด้อจ้า จ้ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เรียบร้อย จ้ะ นี่ ต้มปลากด นี่ นี่จ้ะ กินข้าวเช้านำกันเด้อจ้ะ นี่